องค์ พระเจ้ากำลังนำเราผ่านปี สองพันยี่สิบสาม เช้านี้ผมอยากจะมีโอกาสให้เรามีโอกาส ใคร่ครวญตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะผ่านไปว่า มีสิ่งไหนบ้างที่เรา รู้สึกพึงพอใจ มีสิ่งไหนบ้างที่เรายังรู้สึกขมขื่นในใจ ขอให้ทุกสิ่งเหล่านั้น เปลี่ยนมาเป็นคำขอบคุณพระเจ้า สำหรับหนึ่งปีที่กำลังจะผ่านไป ทบทวนในความสำเร็จ ทบทวนในความผิดพลาด และตั้งใจกับพระเจ้าว่า ปีต่อมา เราจะถวายเกียรติพระเจ้า ตลอดทั้งปีเอเมนไหมครับ อยากให้เรามีโอกาสใช้เวลากับพระเจ้า ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไป ในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำ ให้มีวันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไป ไม่ได้ พระเจ้าทรงนำเรา ในทุกๆเหตุการณ์เสมอ สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้งในรักมากมาย อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางเรา ขอทรงตรัสกับเขาทั้งหลายเถิด ทั้งหลายได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวา
ข้างหลายได้รับจากพระองค์ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณในชีวิตข้างหลาย
ย ขอพระองค์ใช
และข้างหลายจะมอบชีวิตที่เหลือนี้
้ฉันคนนี้
เพื่อจะถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้า
ตามพระทัย ทำสิ่งใด
ข้างหลายจะเชื่อฟังพระองค์
ยอมเชื่อฟัง
ข้างหลายจะวางใจพระองค์ และข้างหลายจะขอบคุณพระองค์เจ้าเสมอ
เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง จะวันไหนไม่เคยหมดหวังฉันยังมีรักยืนขึ้นด้วยกันสิครับขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อยากจะพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์สำหรับอีกหนึ่งปีที่กำลังจะผ่านไป ซึ่งหลายเห็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของหลาย ของหลายเห็นพระพรนานาประการที่พระเจ้าประทานแก่ของหลาย อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน อยากขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่เอเมน พระเจ้าทรงทำกิจยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวในเรา พระพรนานาประการถูกหลั่งไหลมาจากพระองค์เจ้าสู่ชีวิตของเรา ฮาเลลูยา อยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ พี่น้องพูดเสียงดังๆสิครับขอบคุณพระเจ้า
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
เอเมน จงชื่นบานอยู่เสมอ จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ปรากฏในพระเยซูคริสต์เพื่อเราทั้งหลายเอเมน มาชื่นบานด้วยกัน พอพระเจ้าทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงแก้เสื้อผ้ากระสอบของเราออกและคาดเอวเราด้วยความชื่นชมยินดีเอเมน ฮาเลลูยา ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำครวญ เป็นความชื่นชมยินดีและเริงรื่น แทนความท้อใจเป็นบทเพลงสรรเสริญอีกสักครั้งสิครับพระเจ้าเปลี่ยนความเศร้าโศกของเรา ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำครวญ เป็นความชื่นชมยินดีและเริงรื่นแทนความท้อใจเป็นบทเพลงสรรเสริญ เต็มด้วยน้ำมันแห่งความยินดีฮาเลลูยา เพื่อคนทั้งหลายจะเรียกเราว่าเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระเกียรติเป็นสรรเสริญพระเจ้า คนทั้งหลายจึงเรียกเราว่าต้นไม้แห่งความชอบธรรมของพระองค์ เอเมน ต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระเกียรติเป็น ขอสุภาพสตรีครับ ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศก
ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำคร
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
วญ เป็นความชื่นชมยินดีและเริงรื่น
ขอบคุณพระเจ้า เอเมน
แทนความท้อใจเป็นบทเพลงสรรเสริญ
ฮาเลลูยา
เติมด้วยน้ำมันแห่งความยินดี
สุภาพบุรุษ มา ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำครวญ เป็นความชื่นชมยินดีและเริงรื่น แทนความท้อใจเป็นบทเพลงสรรเสริญ เต็มโดยน้ำมันแห่งความยินดีพร้อมกัน เพื่อคนทั้งหลายจะเรียกเราว่าเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระเกียรติเป็นเพื่อพระเกียรติเป็นของพระเจ้าของเราทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ เพื่อคนทั้งหลายจะเรียกเราว่าเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระดังๆได้ไหมครับ เพื่อเขาจะเรียกเราว่าต้นไม้แห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งหลายจะเรียกเราว่าเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระเกียรติเป็น
ของพระองค์เพื่อคนทั้งหลายจะเรียกเราว่าเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรมเพื่อพระเกียรติ
และปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะก้าวเดินกับพระเจ้าไปด้วยกันมา
ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคน ของพระเจ้า ท่านเป็นคน ของพระองค์ ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคน ของพระเจ้า ของพระองค์
ฮาเลลูยา
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยาม
พระเจ้าช่วยกู้เรา ในยามลำบาก พระเจ้าเป็นที่พึ่งพิงให้กับเรา ทรงนำพาจนพ้นภัย
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลาเขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม
มาก้าวเดินกับพระเจ้า
ก้าวเดินอย่างชื่นชม
คนชอบธรรมของพระเจ้าเอ๋ย จงชื่นชมยินดีในการติดตามพระเจ้า เพราะท่านเป็นคนของพระองค์ และท่านจะรับการช่วยเหลือจากพระองค์เอเมน
ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรม ท่านเป็นคน ของพระเจ้า
เอเมนเอเมนเอเมน
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง
ทรงนำพาจนพ้นภัย
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลาเขาจึง
ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับพระเจ้าสัญญาจะช่วยเรา
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง ทรงนำพาพ้นภัย พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลา เขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม
เขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม
เขาจึงก้าวเดิน
ใช่แล้วเราจึงชื่นชมในพระองค์
เขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม ในพระองค์
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา บอกคนข้างๆสิครับจงชื่นบานอยู่เสมอ บอกคนข้างขวาครับจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ แล้วบอกตัวเองครับจงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ฉันนั่งครับเอเมน เมื่อนึกถึงพระคุณพระเจ้า ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้สึกเหมือนกันก็คือ เราเป็นใครที่พระเจ้าทรงระลึกถึงเรา เราเป็นใครที่พระเจ้านั้นทรงเสด็จเยี่ยมเยียนเรา แล้วเราเป็นใครที่พระเจ้ามีพระคุณที่เพียงพอให้กับเราทุกคนเสมอ อยากให้เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่เราได้ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะผ่านไป และขอบคุณพระเจ้าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะได้ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระเจ้าทรงเทฝนพรำลงในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงค้ำจุนเรา
ความชุ่มฉ่ำ
เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากให้กับเรา
ที่เคยขัดสน
เราทั้งหลายจึงไม่กลัว
เติมหัวใจ
แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป
ไม่มี
แม้ภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้น้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู และภูเขาจะสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น ข้าหลายมีพระเจ้าข้าหลายมีพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตข้าหลาย ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์เอเมนที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ฮาเลลูยา ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ไม่ใช่โดยความดีของเรา ไม่ใช่โดยกำลังของเรา ไม่ใช่โดยความน่ารักหรือความสามารถของเรา แต่โดยพระคุณพระเจ้าเท่านั้น โดยพระคุณของพระเจ้าที่นำข้างหลายเสมอ โดยพระสัญญานิรันดร์และความสัตย์ซื่อสูงสุดของพระองค์ ข้าหลายจะสรรเสริญพระองค์ลองยืนขึ้นด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ เป็นเพราะความงามของพระองค์ เป็นเพราะความรักนิรันดร์ของพระองค์ที่มีต่อข้าหลาย ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์อีกสักครั้งสิครับ ไม่ใช่ความดีของข้าหลาย ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์เอเมน ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า ผมชอบประโยคสุดท้าย ที่บอกว่า ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ และปีต่อๆไป เราจะเป็นชีวิตที่พระเจ้านั้นทรงโปรดปรานและพอพระทัยเอเมนไหมครับ ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้สุดท้ายด้วยกัน ไม่ใช่ความดีของเราทั้งหลาย ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรง
ก้าวเข้ามาในทางพระองค์
ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักครับ เราเข้ามาที่นี่ เมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้นเราไม่นมัสการพระเจ้าเพราะ ว่า พระเจ้าเพียงให้สิ่งที่อยู่ภายนอกกับเรา แต่สิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าก็คือ พระคุณซ้อนพระคุณ พระคุณที่พระองค์ได้ทรงประทานสิ่งแรกกับเราทั้งหลาย คือการที่พระองค์ทรงประทานสิทธิอำนาจของการเป็นลูกให้กับเรา พระองค์ทรงไถ่เรา และช่วยเหลือเรา ออกจากความผิดความบาปมาเป็นลูกของพระองค์ และนั่นเองครับจึงเป็นสิ่งที่เราบอกว่าไม่ใช่เพราะความดีของเราแต่เป็นเพราะพระคุณของพระองค์ ท่านเปาโลได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างนี้ได้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้กับข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาซะอีก ท่านเองรู้ดีว่าพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้กับท่าน มีมากจริงๆวันนี้อย่าให้เราเป็นเพียงการร้องเพลงและขอบคุณพระเจ้าเท่านั้น แต่ขอให้เราตั้งเป้ากับพระเจ้าในวันนี้ว่าเป็นเพราะพระคุณของพระองค์เราจึงอยากจะเหมือนกับเปาโลที่จะรับใช้พระองค์ ตลอดปีที่ผ่านมาถ้าเราเองนั้นยังไม่ได้ทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้า ยังไม่ได้ทุ่มเทกับพระองค์เท่าที่ควร หรือทำในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ทรงปลอกให้เราทำ แต่วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ด เราตั้งใจจะรับใช้พระเจ้า เหลืออีกปีหนึ่ง ต่อไปอีกหนึ่งปีเราไม่ทราบเราอยู่อีกนานแค่ไหน แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจะรับใช้พระองค์ เราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่เราสามารถรับใช้พระองค์ตามที่พระองค์ให้เราเป็นได้ ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์เจ้าโปรด อวยพระพรเราทั้งหลายดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระองค์มากขึ้นและมากขึ้น ตลอดปีนี้เราตั้งใจจะเป็นชีวิตที่จะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเชิญนั่งครับ